มีคนมาคอมเมนต์ว่าคนลาวขับรถหรูขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยอย่าไปดูถูกเขานะนี่นะ FC จากลาวผม ดูนี่ฮะ เขามีเงินนะครับ แต่เขาใช้เงินรู้จักวิธีใช้เงินอย่างประหยัดนะครับ ดูทะเบียนเขาทะเบียน2 ล้านกว่าบาทนะครับ นี่มันคือ Ranger นะครับ ไม่ใช่ Ford Raptor นะครับ เดิมทีเป็นสีขาวนะครับ เป็น Ranger ปี 2016 นะครับ มาเรนมิตใหม่แปลงเป็น Raptor V6 ครับ 450 ล้านครับสำหรับ Ford Raptor คันนี้ครับ ฟังไม่ผิดครับ 450 ล้าน คันนี้แต่งกับเราไป 700,000 บาทไทยครับ ผมเอามาส่งคันนี้นะ แล้วก็รับ FC กลับอีกหนึ่งคันครับ ลูกค้าน่ารักมาก ว้าว น่ารักมากเลยอะ
Okay.
ก็เดือนมกราจะมาอยู่แล้วที่17น่ะ
เดี๋ยวขึ้นสไลด์กลับไปเลยคันนี้
อันเนี้ยเอาออกได้ไหมหนูจะให้เอาออกเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยหนูจะให้ใส่แบบที่สไลด์นั่นแหละแล้วอันนี้
ได้ ทำสีใหม่ใช่ไหม
เออสีดำหมด
เปลี่ยนใหม่ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยนะ
ตัดเก็บเอาขอบไว้ข้างใน
โอเค
โอ้โห
แล้วจะเอาอันนี้ออก สูงประมาณนี้ใช่ไหมพี่หรือว่าสูงกว่านี้โอเค
อันนี้ออก อุ้ยสูงอีก สูงอีก
ชอบขับรถสูง
โอ้ยนี่จำได้ไหมเนี่ยเรา FC เขาด้วยเนี่ย
FC
ตอนแรกผมจะไม่พาเมียมา
โอ้
แต่ไม่ได้ต้องมา
ว่ามาเป็นสาวเหรอ
อ่ะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น เมียถือกล้องด้วยเดี๋ยวหัวแตก นี่นะ FC ครับเรา FC เขา FC เราเดี๋ยวเอาไปแต่งให้ ร้อน รถอะมันจะสูงกว่านี้เยอะเลย
โอเคชอบไม่ชอบ
อันนี้มันขอบ17หรือ18เนี่ยแหละแต่พอใส่20ปุ๊บมันจะกระโดดไปอีก
โอเคอยากได้สูงกว่านี้อีกนิดนึงก็ไม่ดำมาก
โอ้โห สูงเยอะเลย
โอเค
สูงเยอะสูงมาก
ประมาณ
ร้อนร้อนแส
โดนเสพเนี่ย
บผิวแสบผิว
ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหม
ทำพาสปอร์ต
พักผ่อนมีประกันภัยหนังสือมีครบ
ใช่ไหม พาสปอร์ตอยู่ได้1 เดือน แต่ถ้าแบบแต้มเข้ามาก็แค่15 วันเอง ถ้าเกินกำหนดมันก็เสียค่าปรับวันละพันมั้ง
ก็ให้เร่งให้มันทันเดือน
Okay.
ใช่ใช่ ทำเป็นสีดำ แบบนั้นเลย
เออ
ใส่ไฟ LED 6 จุดล้อขอบ20ใหญ่ๆยก 2 ยก
ชอบหน้าใหญ่ๆโตๆ
2-3 นิ้วไอ้ใหญ่ใหญ่แน่นอน อ่ะผมพอเข้าใจงานสำหรับคันนี้แล้วนะเดี๋ยวทิ้งรูปไว้ให้ดูแล้วกันว่าแต่งออกมาจะเป็นประมาณไหน นะ โอเคกราบขอบพระคุณลูกค้าครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจคือการเข้าใจยาก thank you
อ่ะเดี๋ยวผมทำมอบรับรถแล้วนะรถอยู่ผมแล้ว เดี๋ยวสไลด์กลับไปปลอดภัยครับผมเดี๋ยวผมนั่งเครื่องกลับ เดี๋ยวเรารับรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาส่งรถลูกค้าที่เราเอามาแต่งเมื่อ3 อาทิตย์ก่อนเดี๋ยวเราไปดูรถคันที่เราส่งก่อน แล้วไม่หาเสื้ออะไรคุม
เอามาแต่ว่ายืมอยู่ในรถ
แขน เอาเปิดก่อนไหมเอาก่อนไหมผมว่ามันร้อนนะ
ก็เอารถไปแล้วไม่เป็นไรพี่ได้ละ
เดี๋ยวบอกคนรถเอาลงเลยก็ได้ ล่ม เอาลงเลยเอาลงเลย มีที่ล่มไหม มีลงตรงไหนอะ ลงตรงนี้เลยเหรอ นู่นลงตรงนี้แล้วเดี๋ยว เนี่ยตรงใต้ต้นไม้นี้ได้ไหม ครับมันร้อนอ่ะ เรา ผิดนัดลูกค้าครับเรานัดเขาตั้งแต่ 11 โมงเที่ยงนี่บ่ายโมงกว่าสไลด์เพิ่งมาถึง ขออภัยลูกค้าด้วยจริงๆฮะ เดี๋ยวมาดูรถใหม่พร้อมกันฮะ นี่ฮะลูกค้า FC จากสปป.ลาวทั้งนั้นเลยฮะต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอโทษพร้อมๆกันเลยแล้วกัน เพราะสไลด์ก็ล่าช้าฮะ เอาคันนี้มาส่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวรับคันขาวกลับไป นะ เกิน7 วัน <laughs> เกิน7 วัน 7,000
7,000คนละครึ่งทางเลย คนละครึ่งทางครับครึ่งทางคนละครึ่งทางคนละ3,000
โอ้ยผมแถมให้พี่เขาเยอะมาก ผมแถมเยอะมากเลยอะ เราใครเป็นคนเลือกล้ออะเราเปล่า หล่อเหมือนพ่อเลยว่ะ คือหล่ออะ พี่ต้องมีลูกสาวอีก บอกไว้แล้วเจ๊แล้ว
In the bushes with a mask and a pistol grip. In the bushes with a mask and a pistol grip. I got a bullet with your name on the tip. So close your eyes as I stick this Glock between your lips. In the bushes with a mask and a pistol grip. In the bushes with a mask and a pistol grip. I got a bullet with your name on the tip. So close your eyes as I stick this Glock between your. In the bushes with a mask and a pistol grip. I got a bullet with your name on the tip. So close your eyes as I stick this Glock between your lips. In the bushes with a mask and a pistol grip. In the bushes with a mask and a pistol grip. I got a bullet with your name on the tip. So close your eyes as I stick this Glock between your lips.
450 ล้านครับสำหรับ Ford Raptor คันนี้ครับ ฟังไม่ผิดครับ450 ล้านแพงไหม แต่เป็นเงินกีบนะ คันนี้แต่งกับเราไป 700,000 บาทไทยครับ แน่นๆเลยครับใส่อะไหล่ของแต่งของเล่นแน่นๆเลยนะครับ FC จากสปป.ลาวครับที่วังเวียงเวียงจันทร์นะครับผมก็ผมเอามาส่งคันนี้นะแล้วก็รับ FC กลับอีกหนึ่งคันครับ นี่มันคือ Ranger นะครับไม่ใช่ Ford Raptor นะครับเดิมทีเป็นสีขาวนะครับเป็น Ranger ปี 2016 นะครับเป็นรุ่น Wildtrak นะครับเอามาเรนมิตใหม่แปลงเป็น Raptor V6 ครับ
Okay.
แต่งไป450ล้าน โคตรโหดอะ ช่วงล่างทั้งหมดนะฮะ โช้คหน้าโช้คหลังเป็นของ Profender นะฮะแล้วก็ปีกนกซันนะครับสปริงของ TJM นะครับผม ล้อของ Oasis ขอบ 18 -24 นะครับกว้างประมาณ 9 นิ้วนะครับแล้วก็ยางเป็นของ AMP นะครับขอบ 18 ขนาดยาง 305/60 นะครับ ยกหน้าประมาณ 2 นิ้วหลัง 2 นิ้วนะฮะ กระจกมองข้างแท้ของ Raptor V6 นะครับมีกล้องมาด้วยนะครับผมแล้วก็บันไดข้างแท้ของ Raptor V6 แต่ที่ทีเด็ดกว่านั้นนี่ครับนี่ ชุดเบาะ Raptor แท้ปรับไฟฟ้า 10 ระดับนะครับไฟฟ้าคู่นะครับ ครับมีจอกลางด้วย มีจอกลางด้วยเห็นไหมเป็นจอ Android นะครับผมเป็นจอตั้งนะครับ เห็นอะไรไกลๆนู่นไหมนู่นฮะ พวงมาลัย Raptor V6 แปลงใส่ใน Ford Ranger อยู่กันได้ไงวะ มันใส่กันได้ไง มองไม่ชัดใช่ไหมเดี๋ยวไปฝั่งนั้นเดี๋ยวมารีวิวฝั่งนี้ก่อน ลูกกระบะ Raptor ครับ ของแท้ใส่เข้าไปเลยนะฮะ
Okay.
งานสีนี่คือเก็บหมดครับภายนอกภายใน อาจจะเป็นคราบน้ำหน่อยนะเพราะเมื่อคืนเราขึ้นสไลด์ตอนฝนตกครับแล้วก็สไลด์มาลงที่หนองคายอาจจะเป็นคราบน้ำหน่อยอาจจะดูไม่ค่อยฉ่ำไม่ค่อยเงานะฮะ นี่ สติ๊กเกอร์ Raptor ครับ ให้มันดูเต็มลูกค้าบอกเพิ่มลายเข้าไปครับแล้วก็มีของเล่นอีกหนึ่งตัวครับนี่ นี่คือของเล่นฮะ roller lift ไฟฟ้านี่ ตัวนี้ก็หลายตังค์แล้วนะฮะนี่หลายตังค์แล้ว roller lift ไฟฟ้า มีปุ่มด้านข้างครับ จะเก็บยังไงก็กดปุ่มอ้าวนี่มาปิดแล้วเดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อนปึ๊บ ให้ ดูดิว่ามันสนิทเรียบร้อยไหม ขึ้นไปเหยียบได้นะผมเคยขึ้นไปเต้นแล้ว เคยขึ้นไปเต้นแล้วนะครับกันชนท้ายครับแล้วก็มีท่อคู่ครับกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับ ไฟท้าย LED นะครับ นี่ฮะพวงมาลัย Raptor มานี่เลยขอด่วนๆเลยเดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว นี่พวงมาลัย Raptor ฮะ นี่ คันนี้เป็นเกียร์กระปุกไงเป็นเกียร์ manual มันเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยไม่ได้นะมันมี paddle shift อยู่เห็นไหมมันเปลี่ยนได้นะแต่ต้องเป็นเกียร์ออโต้ถึงจะใช้งานไอ้ระบบตรงนี้ได้นะครับแต่ใช้ได้ แอร์แบ็กใช้ได้นะครับนี่พวงมาลัยเบาะไฟฟ้าคู่นะปรับ 10 ระดับ นะครับ โอเค เรียบร้อยดีฮะคันนี้ จบแล้วไม่มีอะไรให้แต่งแล้วจบแล้ว ลูกค้าเลือกใช้ของดีครับ กระจังหน้าก็เพิ่ม ไฟ LED 3 จุดมีโลโก้ R นะครับ ไฟหน้านี่ฮะของแท้แกะกล่อง ใหม่ๆเลย กันชน Raptor แท้ไฟ LED คิ้วล้อแก้มฝากระโปรง ชนมาตุ้มหนึ่งไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะหาอะไรจากไหนยังไงก็คือเบอร์ของศูนย์ใส่ได้เลยนะครับแก้มอาจจะมี custom หน่อยฮะเพราะใส่เลยไม่ได้นะอย่างอื่นเนี่ยเบิกศูนย์ใส่ได้เลยฮะ
Okay.
ช่วงล่างเราก็เช็ดพ่นทำความสะอาด
ไปบอกลูกค้าเรา
นี่นะใครบอกว่าลูกค้าลาว เรา เป็น <laughs> นี่
อะไรไม่ค่อยมีเห็น
มีคนมาคอมเมนต์ว่าคนลาวขับรถหรูขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยอย่าไปดูถูกเขานะนี่นะ FC จากลาวผม ดูนี่ฮะ เขามีเงินนะครับ แต่เขาใช้เงินรู้จักวิธีใช้เงินอย่างประหยัดนะครับ แต่งรถ450ล้านเงินไทยประมาณ 700,000 บาท ถ้าไปซื้อ Raptor V6 แท้อยู่ประมาณ3ล้านกว่าเป็นเงินดอลลาร์ก็อยู่ประมาณ 98,000 ดอลลาร์ประมาณนี้นะ3ล้านกว่าบาทสำหรับ Raptor V6 ที่ประเทศลาวนะครับเขาก็มีรถอยู่แล้วเอามาแปลงเอามาแต่งเอาก็ได้ อ่ะนี่นะฝากไว้ฮะ FC จากสปป.ลาวนะครับ มีรถอยู่แล้วแต่งเอาก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปออกใหม่ให้มันดูแรงดูหล่อยังไงก็แต่งเหมือนกันหล่อเหมือนกันฮะ
รอเลยเนี่ย
ลูกค้าน่าจะชอบสีดำ ดูรถแกดิ ดูทะเบียนดิ <laughs> ทะเบียนที่เราสวยทุกคันอ่ะแล้วดูทะเบียนเขาดิ 8889 โห โคตรสุดอ่ะนะฝากไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอาคันขาวขึ้นนะแล้วก็เดี๋ยวให้เขาเดินทางกลับเลยเดี๋ยวผมก็นอนที่นี่คืนนึงแล้วก็เดี๋ยว บินกลับพรุ่งนี้เช้า ไอ้ตัวเล็กก็ไม่สบายด้วยนะ โอเคฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝาก FC สปป.ลาวลูกค้าลาวใจถึงทุกคนนะครับเดี๋ยวคันต่อไปเดี๋ยวมาลุยคันลาวคันขาวคันนั้นกันแต่งเป็น F150 Raptor นะครับเดี๋ยวรอชมอ่ะกราบสวัสดีทักทายยามบ่ายครับสวัสดีครับ พี่ผมถามหน่อยทะเบียนอย่างเงี้ยแพงไหมที่ลาว
แพงตอนนี้แพง ยิ่งถ้ามีตัวออ่างอยู่หน้าเลข9มันเหมือนเลข9จะแพง
โอ้โหถ้าที่ไทยไม่ปาเป็นที่ไทยนี่น่าจะเป็น10 ล้านเลยนะ
ใช่ที่เราก็เกือบ2 ล้าน
2 ล้านบาท โอ้โห ดูทรงแล้วพี่น่าจะชอบสีดำ
ผมก็เลยไปอะไรที่เป็นสีขาวผมไปไล่ทำเป็นสีดำหมด
ไม่เอาเลย ไม่เอาเลยอะไรครับดำหมด
ใช้แปดคันใช้สีดำหมดทุกคัน
ของใหม่พี่ <laughs> ยังไม่ได้แกะ <laughs> ให้รู้ว่าเป็นของใหม่ <laughs> ของใหม่ของแท้ เอาไม่ตัดอีกเหรอ อ่ะ แค่นี้แหละพอแล้ว450 ล้านเนี่ยแต่งกันเนี่ย450 ล้านโอเคบายไปแล้ว